สีมากอ่ะ
เขายังไม่ไปถึงมือแฟนคลับ แต่ว่ามันอยู่ในมือของเรา
ครับ อยู่ในมือของเรานะครับผมคือถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวอ่ะเอาเป็นว่านะครับตอนนี้พร้อมกันอยู่แล้วนะครับผมกับซิงเกิลใหม่ของคชานั่นเองนะฮะรอฉันอยู่ตรงนั้นนั่นเองครับเดี๋ยวเจอกับคชากันนะครับ
ใช่แล้ว
เลนน่ะ
เฮ้ยคชาค nuchanon n เราเราไม่ทำร้ายกันแฮงค์เรายังไม่พูดอะไรเลยอ่ะวันเนี้ย
The Walking Dead
เครียดจังเลยเวลามาทำงานเนี้ย
โอเค
เย้ขอต้อนรับคชาค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
มาอย่างแรกเลยเพิ่งหายป่วยเป็นยังไงบ้างคะคชา
แข็งแรงดีแล้วครับ ปกติแล้ว
ดี นะไม่เราไม่เราไม่เป็นตัวเชื้อโรคแล้ว
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่เดี๋ยว spoil Walking Dead เลย
อ่าอ่ะโอเค วันนี้เอา
อ่ะสัมภาษณ์เสร็จบอกนะ
เอ้ยเดี๋ยวดิ เรามาคุยกันเรื่องเพลง
อ่า
ครับผม
ซิงเกิลใหม่ด้วยนะครับ
ครับผม
รอฉันอยู่ตรงนั้น
ตรงนั้นครับ
นะฮะเพลงนี้
ร้องใครคะ
รอ
ร้องใครคะคชา
ผมก็ทวนชื่อเพลงเฉย
เอ
อ๋อ
อนะฮะเพลงนี้เนี่ยมีความพิเศษหลายอย่างถามถึงเนื้อหากันแล้วกันเนื้อหาเพลงนี้พูดถึงอะไรบ้างฮะ
ๆครับผม ครับ เนื้อหาของเพลงนี้ก็จะพูดถึงอ่าการที่คนเรานะฮะยังมีความเชื่ออยู่ว่าเอ้ยต้องมีใครสักคนเนี่ยรอเราอยู่ซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่เจอก็ได้
อืม ครับ
เราอาจจะไปเจอพรุ่งนี้ วันมะรืนอาทิตย์หน้า
อืม
เดือนหน้าปีหน้า
เจอก็ได้ทุกเมื่อ
เออเจอได้ทุกเมื่อ
อืม
ขอให้เรามีความเชื่ออยู่อย่างนั้น
อ๋อ
อ๋อ
นะฮะ
นะคะ ซึ่งเพลงนี้คชาแต่งเอง
ใช่ครับ เขียนคำร้องแล้วก็ทำนองเองครับ แล้วก็ได้ได้พี่แม็กซ์สรันเนี่ยคอยช่วยดูให้ว่ามันโอเคหรือยัง
นะคะ
มันดีหรือยัง
มันยากไหม
มันก็ยากนะครับผมด้วยด้วยเราเขียนเป็นเพลงแรกด้วยก็ก็ก็โชคดีที่ที่มีพี่แม็กซ์สรันเนี่ยคอยช่วยดูให้ว่าแบบเฮ้ยเราควรจะแก้ตรงไหนหรือปรับตรงไหนเพิ่ม
ดังนั้น inspiration มาจากไหนตั้งแต่แรกคะคชา
มาจากไหนเหรอครับ หมายถึงเพลงนี้ใช่ไหมฮะตอนแรกๆเนี่ยผมคิดไว้ว่า
อืม
เอ้ย อยากจะแต่งเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งที่แบบไว้
ครับ
ขำอะไรอะ
อ๋อเปล่าครับ
บอก
เสียงชัตเตอร์เสียงชัตเตอร์ชัตเตอร์อ่ะ
ตกใจเลยอ๋อเสียงชัตเตอร์
เหมือนกดค้างไว้นะฮะ
แล้วก็อยากเขียนเพลงไว้สำหรับคนฟังเพลงกลางคืนแบบเออเป็นเพลงเย็นๆสบายๆ
อืม
แล้วคราวนี้ก็มีพี่ๆในทีมเนี่ยช่วยช่วยกันนั่งคิดเรื่องว่าเฮ้ยควรจะเป็นเรื่องแบบไหนดี แล้วก็ได้เรื่องนี้มาแล้วคชาก็เอาไปขยายความ
อืม อ๋อ
อ๋อนะครับทีนี้มาพูดถึงใน
โอเค
part ของดนตรีบ้างเห็นบอกว่าดนตรีแปลกไปจากเดิม
ครับผม ก็เป็นเป็นจังหวะดนตรีรวมถึงเป็นจังหวะดนตรีที่ไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นแนว
ครับ
pop soul
เออ
ที่เป็นจังหวะ 6-8 ปกติเพลงของคชาจะเป็น
ครับ
4-4 หมดเลย
เออเออ
ก็
เราเราจะเราจะสมมุติว่าเราเข้าใจว่าหกแปดคืออะไร
เออมัน
แต่ว่าแต่แต่ถ้าเราฟังเรารู้ว่ามันจะไม่เหมือนเดิม
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสอง
อ่า
เออเออเออ
สามสี่
อ๋อ
อ๋อมันก็จะแบบว่าเป็นปึ้ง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 อย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยเออปึ้ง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 ต้องพูดอย่างนี้เราถึงจะเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะนะ
เออ
โง่จังเลยเรา
ครับเราเราไม่เข้าใจ
มันมันมันก็เป็น
อ่าแต่
ครับ
มันก็เป็นจังหวะดนตรีที่ไม่เคยทำมาก่อน
ใช่คือพอเราเมื่อเราฟังเราก็จะรู้ว่า
อืม
เออ มันเป็นสไตล์ใหม่ที่เราไม่เคยได้ยินจากคชาทำไมถึงเลือกมาเป็นจังหวะแบบนี้
ใช่ครับ ครับผม เพราะว่าจะปิดอัลบั้มแล้ว
อืม
ตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่เพลงแรกจนถึงเพลงก่อนจะถึงเพลงเนี้ยไม่มีจังหวะไม่มีอะไรแบบนี้เลย แล้วก็เลยคิดว่าเพลงสุดท้ายแล้วเอาหน่อยไหม
อืม
อ่า
ก็เลยจัดมาเป็นเพลงนี้
อ๋อ ครับผม
ทำให้ร้องยากขึ้นไหมคะ
อืม
ก็ไม่ได้ร้องยากขึ้นครับ แต่เขียนเมโลดี้เนี่ยสิ
อ๋อ
มันจะยากขึ้นเพราะปกติเราก็เคยเขียนได้แบบ
สี่จังหวะอย่างงี้อ่า
ทั่วไป
เออเออเออ
นะคะอ่ะ
ใช้เวลานานไหมฮะสำหรับเพลงนี้กว่าจะได้ออกมา
ก็สักพักหนึ่งเลยครับผม
ครับ
เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกเราก็เพิ่งเคยทำเพลงแรกเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เขียนเพลงเร็วเท่าไหร่ก็ต้องใช้เวลา
อ๋อครับผม
นะคะอีกหนึ่งความพิเศษเลยนะคะ ก็คือเพลงนี้มีการ featuring ด้วย
ครับ
ใช่ครับ
กับพี่ก๊อฟ Fucking Hero เป็นมายังไงถึงได้มาจอยกันได้
ใช่ครับผม ก็รู้จักพี่ก๊อฟมาก่อนหน้านั้น
ครับ
ประมาณปีหนึ่งแล้ว คือพอรู้จักกันปั๊บเนี่ยพี่ก๊อฟก็โทรเรียกมาบอกว่าคชา มาลูบท้องเมียพี่ให้หน่อยเมียพี่
คุณเหมือนสิ่งต่างอะไรบางอย่างที่ต้องไปลูบ
ก็บอก ทำไมต้องเป็นคชา
ท้อง เออ เพราะอะไรครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
เขาบอกว่าตอนนั้นพี่ก๊อฟบอกว่าอยากให้ลูกออกมาหน้าตาเหมือนคชา
อ๋อ
ถามเขาแล้วนะว่าพี่คิดดีแล้วเหรอ แต่โชคดีที่หน้าตาไม่เหมือนออกมาน่ารักกว่าเยอะมากครับผม
ภรรยาเป็นแฟนคลับคชาด้วยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับผมก็รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนนั้น แล้วคราวนี้พอจะมีเป็นเพลงเนี้ยเป็นเพลงสุดท้ายออกมา ก็คุยกับพี่ๆในทีมแหละว่า มีแขกรับเชิญมา featuring ไหมผมก็นึกถึงพี่ก๊อฟมาคนแรกเลย
อือหือ
อืม
แล้วก็พี่ก๊อฟเขาก็มามีมาแรป
ใช่ครับผม
อยู่ในนี้ด้วย เป็นไงไหมพอมาแบบได้มาร่วมงานกันจริง
ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับคนเก่งๆอย่างพี่ก๊อฟนะครับผมยังจำได้เลยครั้งแรกที่ได้ยินที่พี่ได้ยินพี่ก๊อฟเนี่ยแรปเพลงนี้ออกมาเราไปนั่งฟังอัดด้วยกัน
ครับ
ๆ อือหือ
เขินมากเลย
เนาะ
เขินเองแบบนั่งเขินอะ
เออ
ไม่เขินกันบ้างเปล่า
ไม่เคยเขินเลยครับผมอ่ะได้ได้เราเราข้ามอันนี้กันดีกว่าเราข้ามไปเราข้ามไป
มิวสิกวิดีโอ
เออฮะ
เล่าเรื่องราวอะไรคะ
ก็จะเป็นเรื่องราวของเหมือนแบบตัวเอกในเรื่องมิวสิกวิดีโอเนี่ยก็จะตามหาคนคนหนึ่งคือแบบได้แรงบันดาลใจมาจาก Instagram
อืม
ว่าแบบเฮ้ยเธอถ่ายรูปดาวสวยจังเลยเราอยากตามรู้จักว่าคนที่ถ่ายรูปเนี่ยเป็นใคร
อื
ก็ตามหากันไปคาดกันไปคาดกันมาสุดท้ายก็เจอกัน
ม อ่า
อื ม นี่แหละ แต่ว่าอีกหนึ่งอย่างเลยที่อยากถามมาก
อ่ะ
ๆ คือ
ส่วนตัวนิดนึงนะคชา เราต้องขออภัยนิดนึง
ครับผม
ครับผม
ไม่คือทุกเพลงของคชาเนี่ย
ครับ
นางเอก MV จะแบบน่ารักทุกคนเลย ซึ่งล่าสุดนี้เพลงนี้ก็น่ารักเหมือนกัน
ครับผม
นะครับ คุณไปเฟ้นหามาจากไหนครับ
เอาเลือกผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ
เอาไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ เป็นทีมงานเลือกให้
ชี้อ่ะ
ชี้ชี้เลย
ชี้ไปนู่นเลย
ก็เป็นทีมงานเลือกให้เหมือนกัน
ใช่ทีมงานเรื่องให้ผมไม่ได้ไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องตรงนี้ บอกไว้ก่อน
ฮะ
มือสะอาด
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
สนุกดีครับผมก็แรกๆก็จะเขินๆแหละเพราะไม่รู้จักกันมาก่อนแต่พอร่วมงานกันก็ก็ดีครับสนุกดีคุยสนุกดี
ฮะ เออครับ
นะคะอ่ะก็ดูกันได้ แต่เมื่อกี้คชาก็พูดแล้วว่าเป็นเพลงปิดอัลบั้มนี่
อ่า
อืม
ถูกต้อง
อัลบั้มแรกในชีวิต
ใช่ครับ
สารา
ตาดา
มีการ pre-order กันไปเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าจะหมดไปแล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ตอนนี้หมดเขต pre-order เรียบร้อยแล้วครับแต่
ใช่แล้ว
ซื้ออัลบั้มได้อยู่ทาง iTunes
อ่าแค่จะไม่ไม่ได้มี
อ๋อ ฮะ
photobook แบบนี้เลยนะคะ
ใช่ครับผม
ชื่อว่า Lonely Planet
ครับ
เหงาหรือชอบเที่ยว ไม่เพราะ Lonely Planet มันคือหนังสือท่องเที่ยวใช่ไหมหรือว่าเหงา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวแต่อย่างใด เหงา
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 เหงาเหงา
อ่า
ล้วนๆซึ่งที่มาของชื่อนี้ก็เหมือนกับว่าแต่ละเพลงในในอัลบั้มของคชาเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงเหงาๆแต่มันจะเป็นเพลงเหงาที่แบบอารมณ์ที่ต่างกัน
ครับ
บางเพลงก็เหงาแบบเศร้าอกหักไปเลย
อืม
บางเพลงก็เหงาแบบขี้มโนมโน
เออ
บางเพลงก็เหงาแบบมีความหวัง ซึ่งมันคือความเหงาในหลาย ๆ รูปแบบ
อ๋อ
พอมารวมกันมันก็กลายเป็น
แบบนี้ออกมา
นี่
ใช่
แล้วส
อัลบั้มนี้มีทั้งหมดกี่เพลงครับ
สิบเพลงครับผม
นี่
และในนั้นก็จะมี Special Track ของคชาหนึ่งเพลงที่เขียนไว้ให้ให้แฟนๆที่ซื้ออัลบั้มนี้เท่านั้น
อืม ครับ
อ๋อ
ได้ฟังกัน
มันคือเพลงสุดท้ายนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ใช่ไหม spoil ให้ดูหน้าหนึ่งละกันหน้านั่นแหละ
ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมก็หมั่นไส้อะ
นี่ นี่นี่ให้ดูนี่ มีให้ดูในนี้บอกว่า 120 หน้า ดีไหม
อ่า
ดีไหม
เหมือนเลย
ดีนะ
น่ารักอ่ะ
รูปน่ารักกว่า
งั้นปิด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 เลย
เป็นเป็นโอดูนะโอดูนะซึ่งชอบที่มีแบบความหนาเราซื้อไปแล้วเราคุ้มอ่ะ ไม่ใช่แค่แบบหน้าสองหน้า
อืม ครับ
หลังๆมันกระดาษเปล่า ล้อเล่น
จัดมาคือแบบว่าเราได้แอบดูแล้วนะครับผมก็มีรูปต่างๆนะครับมีขอบคุณนะฮะ
ใช่ อ่ะเราก็ให้ดูซีดีนี่
ครับผม
นี่นะนี่นี่เห็นไหม
ภาพนี้ภาพนี้
ครับผม
ให้ให้ดูแค่ขา
เอาไป
ให้ดูแค่นี้
โอ้ดูอย่างนี้มันลุ้นเหมือนกันนะครับ
ให้ดูแค่นี้ คนที่ pre-order
นี่เอามาเอาไปสองหน้าก่อนเออ
คนที่ pre-order จะได้รู้แล้วว่าข้างนี้เนี่ย ใช่คาชาหรือเปล่า
ครับผมเออแต่ดู
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
เออนะครับ
พวกตลกดีน่าดูเลยนะคะอ่ะ
นะฮะอ่ะ ยังไงเดี๋ยว ขายของหน่อยละกันทั้งอัลบั้มเลยนะครับ แล้วก็เพลงด้วยนะครับ ได้เต็มที่เลยฮะ
ได้ครับผมขอฝากซิงเกิลไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรอฉันอยู่ตรงนั้นนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้นะครับผมทาง truemusic.com แล้วก็ทาง
ครับ
iTunes นะครับผมส่วนอัลบั้ม Pre-order หมดเขตไปแล้วแต่ไม่ต้องเสียดายครับผมเพราะว่าสามารถดาวน์โหลดอัลบั้มนะฮะได้ทาง iTunes ด้วยนะครับผมก็ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
นะ
อ่าฮะ
โซเชียลมีเดียฝากได้เลยค่ะชา
อ๋อโซเชียลมีเดียนะฮะ Twitter คชา underscore af8 นะครับผมแล้วก็ Instagram คชา underscore lobat นะครับผมยังไงก็ฝากไปด้วย
ใช่แล้วนะคะ
ครับผมเออแล้วช่วงนี้คุณยังส่งเกมตอนคืนอยู่อีกผมนอนนอนอยู่ไลน์เด้งขึ้นมาเป็นคชาเลย
ช่วงนี้ไม่มีช่วงนี้เล่นเล่นเกมอยู่คนเดียว
อ๋อคนเดียว
เร็วๆนี้รอนะ
ได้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 มาพร้อมเสมอ
เริ่มจะกลับมาเล่นแล้ว
โอเค
ก็ช่วงนี้ไม่ว่างไงเดินสายไง
นะฮะ อ่ะ แต่ว่าวันนี้คชาก็มีอะไรมามอบให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็น gift set
เซ็ต
เอาเสื้อนะ
คราวที่แล้วคราวที่แล้วมีเสื้อ
ใช่ครับ
แล้วก็มีขนม
ก็ก็มี
อ่า
นะฮะ
ที่ถามที่ที่แล้วว่าน้ำใส่เสื้อไม่ได้
ครับ
นี่นี่ก็จะเอาเสื้อไป
เหมือนเหมือนภาพมันซ้ำนะ
ครับ
พูดเลย
โดนจิ้มไปสองตัวแล้วนะฮะ
แล้วแล้วขนมเนี่ย
ใช่
ขนมอะตอนที่แล้วก็ได้ขนมครับรอบนี้ก็ได้ขนมเหมือนกันนะ เพราะว่าเสื้อไม่ได้ใส่ได้ดูจากตัวสิครับ
ถ้า
นะฮะ
ถ้าเกิดไป outing ชุดนอนก็เป็นเสื้อกระชานั่นแหละเนี่ยใส่
รอบหน้าขอ XL ด้วย
XL
เอาแค่เอาแค่ L ก็พอ XL มันจะดูตัวใหญ่ไปไหม
ว้าวเธอใส่ได้เลยใส่ให้ดูตอนนี้หน่อยสิ ใส่ให้หน่อยใส่ได้เลยไซส์
อันอันนี้ไซส์อะไรครับผม
S ใส่เร็ว
โอ้โห ไม่อยากทำร้ายตัวเองเลยนะครับผมอ่ะยังไงนะฮะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคชานะฮะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องแวะเวียนมาพูดคุยกับเราบ่อยๆนะคะ
แน่นอนครับผม
นะคะอ่ะค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะทุกคนอ่ะแต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวไปเจอกันชาต่อใน
ครับ
OIC
ครับครับผม
นะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเมาส์ข่าวกันต่อค่ะ
ครับผม เดี๋ยวเจอกันอีก
ไปไป
ครับ
ถือไว้เลยก็ได้
เคลียร์เร็ว
ไปเคลียร์เร็วเคลียร์เร็วเคลียร์เร็ว
ด้านนอกก่อนนะครับ